อ่าและนี่นะคะก็คือบรรยากาศของ Side by Side Bright Win Concert นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ดิฉันจะไปเจอ Bright Win นะคะ ก็คือทั้งในชีวิตที่แบบว่าคั่นกูหรือว่าเพราะเราคู่กันเนี่ยจบไปเนี่ย ก็คือยังไม่เคยเจอไบร์ทวินเลย ถึงแม้ว่าจะไปเจอแล้วตัวเขาจะเล็กมากนะคะ แต่ก็ดีใจที่ได้ไปเจอ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั่วไปของไบร์ทวินนะคะ ซึ่งอันดับแรกเราจะไปฟังเสียงวินก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ อย่างที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย ช่วยกัน
อ่า แล้วพอจบไปแล้วนะคะ ก็จะไปฟังเพลงของไบร์ทค่ะ นั่นก็คือคั่นกูนั่นเอง
อาจเป็นเพราะเหตุบางอย่างที่ไม่เป็นไปที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ต้องเพียงแต่ให้เธอในหัวใจ อาจเป็นโชคชะตาที่ความตั้งใจ ที่ทำให้ฉันและเธอ
อ่า แล้วช่วงพูดคุยโคตรหวาน แต่เราจะเก็บบรรยากาศมาน้อยมากนะคะ
ได้ยินเสียงวินไม่ชัดเลยขอขึ้นหน่อยได้ไหม
ได้ยินชัดยัง
ดีไม่รู้เรื่อง
คิดถึงมากๆจริงๆคิดถึง moment ที่เรามีโอกาสได้ทำงานด้วยกันด้วย
Yeah, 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 yeah.
ได้อยู่ด้วยกันถึงดึก ได้อยู่ด้วยกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย คิดถึง moment นั้นคิดถึง moment
คือสามสิบวันน่ะไม่เจอหน้ากันไม่เกินสองวัน
จริงใช่ไหมเจอหน้ากันแบบโอ้โหทุกวัน
ใช่ คิดถึงหลาย ๆ อย่างในซีรีส์เรื่องนั้นเลย คิดถึงเพื่อน ๆ ด้วย คิดถึงบรรยากาศ คิดถึงช่วงเวลาของวันศุกร์ในตอนนั้น จริง
ทุกคืนวันศุกร์เราจะต้องมานั่งหน้าจอ
และเพลงในตำนานที่ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือเพลงไกลนั่นเอง
จะพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร
เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ ไกลเกินกว่าที่เธอพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเรา
ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เราได้ถ่ายมานะคะใน Side by Side Bright Win Concert นะคะ ส่วนอันนี้ที่เราได้เห็นกันก็คือของขวัญที่ดิฉันไปรับจากของที่ทุกคนได้แจกแจกมานะคะ นี่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แฟนคลับได้ทำให้นะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตนี้ถ้าอยากรีวิวก็จะบอกว่าสนุกมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น อี ดี เอ็ม หรือว่าแขกรับเชิญมากมาย เพลงที่ทั้งไบร์ททั้งวินเป็นคนเลือกนะคะ ก็ประทับใจมากค่ะ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะติดตามไบร์ทวินนะคะ ในผลงานปีหน้า แล้วก็คอนเสิร์ตของไบร์ทวินยืนยันอีกครั้งว่าสนุกมากค่ะในปีนี้ค่ะ